สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel สวัสดีค่ะวันนี้ลักก็จะมาแบ่งปันเสน่ห์มัดใจผัว อันนี้พูดถึงคนมีผัวแล้วเนาะ หรือว่าถ้าเดี๋ยวค่อยทำเสน่ห์มัดใจชายนะคะ เสน่ห์มัดใจผัวนะคะ 1. ดูแล take care ผัว ก็คือถ้าเราดูแลอะไรได้ต่างๆ ก็คือดูแลทุกอย่าง เช่นอะไรที่ทำให้ผัวได้ งานบ้าน หรือการ take care ดูแลเสื้อผ้าของผัว อุปกรณ์การใช้อะไร หมายถึงว่าอะไรที่ผัวจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูแลให้ผัวนะคะทำงานบ้านงานเรือนทำอาหารให้ผัวทานบ้างนะคะ เนี่ยนะคะคือดูแล take care ผัว ซื้อของเซอร์ไพรส์ผัวบ้างนะคะซึ่ง สร้างความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือรักจะเป็นผู้หญิงสายเปย์อยู่แล้ว ถ้ารักใครก็จะเปย์คนนั้นนะคะ ก็มีของขวัญ อะไรต่างๆ คืออะไรที่ทำให้ผัวมีความสุขได้ก็ทำนะคะ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องบนเตียงก็ต้องให้ดีให้เด็ดนะคะ <laughs> เรื่องนี้ก็สำคัญแล้วก็ คือดูแล take care ทุกอย่างเท่าที่ผู้หญิงเราจะ take care เขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังใจให้ความรักนะคะ เช่นการกอด การหอม หรือการที่ทำอะไรให้เขาหยิบจับนั่นนู่นนี่ให้เขาได้ก็ทำ 2นะคะ ดูแล take care ตัวเองนะคะ พอ take care เขาแล้วนะคะ ก็ดูแล take care ตัวเอง เช่น การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของอะไรเงี้ยให้กับตัวเอง เสื้อผ้า ของที่ตัวเองอยากได้เนี่ยนะคะ take care ดูแลตัวเองทุกอย่างสุขภาพเรื่องหลายอย่าง หลายๆอย่างนะคะ 3ก็คือพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% นะคะ อย่าไปฝากความสุขเพื่อ อย่าไปฝากความสุขไว้กับที่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะเพื่อที่จะรอให้เขาทำให้เรามีความสุขแต่เรามีความสุขก่อนแล้วก็เผื่อแผ่ความสุขให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่นะคะจะเป็น เสน่ห์มัดใจผัวได้อย่างดีเลยนะคะเพียง3ข้อหลักๆเลยนะคะเอาไปใช้นะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็ <coughs> รับรองผัวคุณนะจะทั้งรักทั้งหลงคุณมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่เราแบบใช้เวลากับตัวเองพัฒนาความสามารถของตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะเวลาที่คุณแบบ ว่างคุณก็หาอะไรทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเช่นคุณชอบถ่ายรูปคุณก็ไปถ่ายรูปถ้าคุณชอบทำอาหารคุณก็ทำอาหารหรือคุณชอบทำงานคุณก็ไปทำงาน หรืออะไรก็ตามนะคะที่ทำให้คุณมีความสุขเพื่อที่จะไม่ต้องแบบ ไปรอให้เขามา take care เราอย่างเดียวนะคะเราก็ take care ตัวเองได้นะคะ นี่นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวถ้า คลิปต่อไปเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาแชร์วิธีการ จีบ ผู้ชายยังไงนะคะทุกคนให้แบบว่าแบบมีชั้นเชิงนะคะแบบเราไม่ต้องจีบตรงๆนะคะทุกคน จีบแบบว่ามีเสน่ห์นะไม่ใช่แบบว่าพุ่งชนเลยอะไรเงี้ยนะคะ นี่คะ ก็คือเสน่ห์มัดใจผัว อะไรที่เราทำให้เขาได้เราก็ทำ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด และก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา เพราะถ้าเราเห็นคุณค่าตัวเองนะคะ เขาก็จะเห็นคุณค่าเราเหมือนกัน ถ้าเราดูแลตัวเองดียังไง เขาก็จะต้อง เขาเรียกว่า ปฏิบัติกับเราเช่นนั้นนะคะ แล้วที่สำคัญพอเราดูแลตัวเองได้นะคะ เราก็ดูแลเขาได้เหมือนกัน อะไรที่เปย์ให้เขาได้ก็เปย์นะคะ อะไรที่ให้เขาได้ก็จงให้นะคะ ให้ทั้งความรักความสุข และก็สิ่งของนะคะ ให้ทุกอย่างเลย แล้วก็จับมือกันนะคะ ผ่านเรื่องราวต่างๆที่ดีและก็ไม่ดีนะคะ ด้วยกันนะคะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะรักอยู่กับเขาในวันที่มีความสุขที่สุด อยู่กับเขาในวันที่เขาอ่อนแอนะคะ แล้วก็จะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งอยู่เคียงข้างเขาได้อย่างเงี้ยนะคะ โอเคแล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย